จะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรม
มีโอกาสเบี้ยวไหมมองในทางการเมือง
เอางี้ผมว่าคุณอนุทินมีโอกาสที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้ประเทศ ให้กลับมา ต้องใช้ทุกวินาทีที่มีอยู่ทำเพื่อสิ่งเหล่านี้ให้คุ้มค่าให้ได้ผลนะครับเพราะไม่เช่นนั้นคุณอนุทินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งคนไม่กล่าวถึงในอนาคต ไม่ควรให้เป็นอย่างนั้นเขามีความสามารถมากกว่านั้นนะครับแต่ต้องแม่นในเรื่องว่าสิ่งที่เป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดของประเทศนี้ 1. กู้ความน่าเชื่อถือ 2. กระบวนการยุติธรรมต้องไม่เพี้ยน 3. คอร์รัปชันต้องไม่มีคุณอนุทินพูดเองว่าทำงานได้เลยทุกคนไม่ต้องเรียนรู้งานไม่มีเซอร์ไพรส์ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นฮะแต่โจทย์ตั้งผิดคำตอบจะผิดนั้นถ้าตั้งโจทย์ได้ถูกว่าปัญหาเร่งด่วนอยู่ตรงไหนแก้ซะ1 2 3 4 5 100 วันทุกคนก็อยากให้อยู่ต่อด้วยซ้ำไป นะฮะไม่ต้องรอหรอกครับ แต่ตรงนี้ต้องกลับไปอธิบายอีกนิดนึงนะฮะ
อันนี้กำลังจะถามว่าเดาว่าจะเบี้ยวหรือเปล่า <laughs> ถ้าถือว่าทำได้เนี่ย
เพราะว่าวันนี้สังคมต่างประเทศที่พูดคุยกันเกี่ยวกับประเทศไทย
เขามองยังไงเราไปทำข้อตกลงกันแบบนี้
เขาเข้าใจไม่ได้เลยครับคุณไปตกลงทำไมสภาเหลือเกือบ2 ปีเนี่ยคุณตกลงทำไม4 เดือน อันที่สองเข้าใจไม่ได้เลยคุณเป็นฝ่ายค้านแล้วคุณไปสนับสนุนตั้งนายก แต่ขอเป็นฝ่ายค้านต่อด้วย นะครับ แล้วทั้งหมดเขาก็ถอดรหัสเป็นฮะเพราะเขาอ่านรัฐธรรมนูญเป็นเขาบอกอ๋อเป้าหมายที่แท้จริงคือคุณอยากแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง แล้วปัญหาเร่งด่วนของประชาชนอยู่ตรงไหนครับ ไม่สำคัญเลยเหรอครับสำหรับพรรคของคุณ ต้องตอบให้ได้ครับต้องชี้แจงให้ได้ถ้าชี้แจงไม่ดีความน่าเชื่อถือไม่กลับมานะฮะ
หมายถึงตัวพรรคคุณเองด้วย
ทุกคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการนี้ต้องตอบให้ดีนะฮะและต้อง เคลียร์ให้ชัด ว่าทำไมแล้วมันดีกับประเทศยังไงไม่ใช่ดีกับพรรคคุณยังไง นะครับถ้าเป็นเช่นนั้นจะได้ความเชื่อมั่นกลับมาครับ
โควต้าคนนอก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมือเศรษฐกิจมือกฎหมายอย่างมือกฎหมายล่าสุดก็มีชื่ออาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งคนเนี่ยนะครับส่วนที่ถูกมองกันมากก็คือโควต้าของคนนอกเช่นคุณศิรศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณเอกนิตินิติพันธ์ประภาส มีชื่อเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณอนุทินก็ยอมรับแล้วด้วยเนี่ยนะครับอดีตอธิบดีกรมธนารักษ์คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอดีต CEO ปตท.ถ้ามองในมุมของตัวบุคคล ปกติโควต้าคนนอกแบบนี้ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นในทางการเมืองนะคุณเกียรติมันพอจะมีความหวังมากขึ้นไหม
เคยเกิด
ครับ
ในช่วงที่มีวิกฤต แล้วเราต้องใช้คนนอก ตอนนั้นเป็นที่มาดร.สุภชัย พานิชภักดิ์ คุณธาริน นิมมานเหมินมาจากสมาคมธนาคารไทย นะคุณโพธิพงษ์ล่ำซำมาจากสภาการค้าแห่งประเทศไทย ตอนนั้นมีนะครับ วันนี้เราอยู่วิกฤตไหม วิกฤตนะฮะประเทศไทยวิกฤต มากกว่าทุกประเทศในภูมิภาคเอเชียแล้วกัน
เห็นด้วย
เราโตต่ำที่สุด
เห็นด้วย
ทุกคนโต 3-4% 5% 6% ก็มีวันนี้เราเป็นประเทศเดียว ในเอเชียแปซิฟิกที่โตน้อยมาก